สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับ กับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย วันนี้มาด้วยเรื่องราวลิซ่าเหมือนเดิมนะครับในช่วงนี้อยู่ในโหมดของคอมเมนต์ชาวโลกครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปฟังคอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้ที่มีต่อ LISA BLACKPINK หลังจากที่ปล่อยเพลงละลิสาออกไปนะครับหลายคนก็อยากทราบว่าในเกาหลีเป็นยังไงผู้คนรู้สึกอย่างไรบ้างกับลิซ่าเพราะว่าเธอได้ขึ้นชื่อว่าเป็นศิลปินเคป๊อปจึงอยากทราบความคิดเห็นของแฟนๆชาวเกาหลีใต้ ซึ่งก็มีทั้งดราม่าและก็มีทั้งชื่นชมนะครับในเวลาเดียวกัน ซึ่งระดับโลกเนี่ยเราไม่ต้องห่วงแล้วฮะลิซ่าไปไกลแล้วผู้คนชื่นชมกันมากมาย เดี๋ยวเราไปฟังกันในเกาหลีครับว่าแฟนๆรู้สึกอย่างไรบ้าง ไปฟังกันเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเป็นที่หนึ่งบอกว่าเราก็เหมือนกับไทยที่รู้สึกภูมิใจเมื่อชาวเกาหลีประสบความสำเร็จในต่างประเทศเช่นกันเม้นต่อมากล่าวว่าดีที่ตัวตนของลิซ่าอยู่ในมิวสิกวิดีโอนี้เม้นต่อมาครับฉันคิดว่าการตกแต่งเก้าอี้ในตอนท้าย เอ็ม วี นั้นผิดปกติ แต่ฉันไม่รู้เลยว่านี่เป็นวัฒนธรรมไทย และเป็นอิทธิพลที่ดีจริงๆ อันนี้หมายถึงช็อตลิซ่าแต่งชุดไทยนะฮะแล้วก็นั่งอยู่บนเรียกว่าอะไรบัลลังก์เม้นต่อมากล่าวว่าตัวตนของลิซ่านั้นดี แต่ฉันคิดว่าเธอน่าจะรวมอะไรที่เป็นเกาหลีไว้ใน เอ็ม วี เพื่อแสดงตัวตนของเธออย่างเต็มที่ ถ้าไม่มีเคป๊อปก็คงไม่มีเธอที่นั่น ป้ายญี่ปุ่นปรากฏขึ้นหลังจากฉากที่เธอปรากฏตัวในมิวสิกวิดีโอฉันหวังว่าเธอจะทำอะไรบางอย่าง ฉันรู้สึกผิดหวังเมื่อเห็นป้ายญี่ปุ่นในมิวสิกวิดีโอเม้นต่อมากล่าวว่าส่วนตัวฉันขอให้เธอแรปไทยหน่อย เม้นต่อมากล่าวว่าฉันรู้สึกประทับใจมากที่เกาหลีเป็นประเทศที่สร้างดาราไปทั่วโลก ฉันหวังว่ามันจะเป็นเวทีแห่งความฝันสำหรับนักร้องอีกมากมาย และฉันหวังว่าการแลกเปลี่ยนกับประเทศไทยจะดำเนินการต่อไป เม้นต่อมาครับต้องทำงานหนักมากนะในขณะที่โปรโมทในต่างประเทศ ฉันมีความสุขมากกว่าถ้าได้รับการโปรโมทในประเทศของฉัน หลังจากประสบความสำเร็จ เม้นต่อมาครับนี่คือการผสมผสานทางวัฒนธรรมทายาทแห่งสยาม เม้นต่อมาครับท้ายที่สุดเธอก็คือนักร้องเดี่ยว หญิงไทยคนแรกในเกาหลีไม่ใช่เหรอสุดยอด เม้นต่อมาครับกล่าวว่าคราวนี้ชุดไทยน่ะเท่มาก ฉันรักลิซ่าจริงๆ เม้นต่อมาบอกว่าสุดยอดแล้ว แม้ว่าเกาหลีจะมีช็อตไม่กี่ช็อตใน เอ็ม วี เราต้องจุกจิกขนาดนั้นเหรอ เรามีดาราระดับโลกมากมาย แล้วก็ชินแล้วมันดีจริงๆ กับภาษาของเกาหลีไม่มีอะไรที่ขาดหายไป มันสมบูรณ์แบบ เม้นต่อมากล่าวว่าในปัจจุบันสื่อไทย พูดถึงตัวละครที่โด่งดังที่สุดนั่นคือลิซ่า โดยคนไทยจากทั่วทุกมุมโลก และเธอก็มีส่วนสำคัญในการขยายวงการเคป๊อปให้ประสบความสำเร็จในระดับที่สูงขึ้น เม้นต่อมาบอกว่าลิซ่ามีค่ามาก เม้นต่อมาชาวเกาหลียังคงบอกว่าไม่มีประเทศใดจะออกอัลบั้มกับศิลปินต่างชาติจากต้นสังกัดของตนตามแนวคิดของประเทศตนเอง โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับวัฒนธรรม เม้นต่อมาครับเกาหลีกำลังพัฒนาให้เป็นเวทีวัฒนธรรมสำหรับคนรุ่นใหม่ เม้นต่อมาครับเป็นความโกลาหลทั่วโลกและสร้างสถิติตลอดกาลแต่น่าแปลกที่ไม่ได้อยู่ในอันดับต้นๆของเว็บไซต์เพลงในประเทศ เม้นต่อมาครับแฟนๆต่างประเทศเมื่อเห็นสิ่งนี้อาจจะกระตือรือร้นมากขึ้นส่งเพลงของลิซ่าติดชาร์ตต่างประเทศ เม้นต่อมาครับลิซ่าในประเทศไทยเธอได้รับการปฏิบัติเหมือนราชินี เม้นต่อมากล่าวสั้นๆว่า วาย จี ขอสไตล์เกาหลีหน่อยเมนต่อมาครับ ถ้าไม่ใช่เพราะโคโรนาก็คอนเสิร์ตน่าจะทัวร์ไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมนต่อมาครับ มีร้านญี่ปุ่นมากมายใน เอ็ม วี แต่ฉันไม่เห็นร้านของเกาหลีเลย เอ็ม วี ที่ดีจะต้องออกมาเป็นภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นเหรอเมนต่อมากล่าวว่าฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ป้ายญี่ปุ่นก็แปลกๆน่าขำเมนต่อมากล่าวว่าฉันอยากจะฉีกป้ายญี่ปุ่นออกไม่มีป้ายเกาหลีในเพลงเกาหลี และป้ายญี่ปุ่นคืออะไรเมนต่อมาครับบอกว่าภาษาญี่ปุ่นน่ารำคาญเมนต่อมากล่าวว่าฉันไม่เข้าใจว่าอะไรที่สำคัญหรอกนะ แต่ลิซ่าคือราชินีของ K-ป๊อป เมนต่อมาเกี่ยวกับเนื้อหาเพลงบ้างนะครับ แล้วก็ดนตรีฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเพลงนี้เลย แต่ท่อนแรปนั้นดีจริงๆ เมนต่อมากล่าวว่าผมผิดหวังในตอนแรก แต่หลังจากได้ฟังครั้งที่ สอง ก็ชอบเป็นเพลงที่ดีจริงๆ เมนต่อมาครับเช่นเดียวกัน ทีแรกรู้สึกเสียดาย แต่พอได้ฟังแล้ว ตอนนี้ก็ยังฟังอยู่เลย เมนต่อมาครับ เพลงที่ติดหูมักจะไม่สร้างความประทับใจในครั้งแรกที่ได้ฟัง แต่เมื่อคุณกลับไปฟังอีกครั้ง คุณจะจำและฟังมันซ้ำๆ เมนต่อมากล่าวว่าพูดตามตรงลิซ่าทำเพลงนี้ภายใต้ชื่อของเธอมันยอดเยี่ยมมาก เมนต่อมาบอกว่า โดยส่วนตัวแล้วฉันชอบเพลง Money มากกว่า ก็คืออีกหนึ่งเพลงในอัลบั้มนะครับ เม้นต่อมาครับชาวเกาหลีบอกว่าไม่สนใจจริงๆ แต่ฟังตลอดยกเว้นเวลานอน <laughs> เม้นต่อมากล่าวว่า คนที่ไม่เคยฟังเพลงของ จี ดี อาจจะบอกว่าเพลงนี้ไม่สนุก เม้นต่อมาครับ บอกว่าแรปได้เท่มาก และฉันก็ฟังมากกว่า ห้าสิบ รอบแล้ว เม้นต่อมาครับ ตอนแรกก็มีความเห็นที่ไม่ตรงกัน แต่เมื่อฟังมากขึ้นเรื่อยๆก็รู้สึกว่าคำว่าลลิสาราวกับว่าเพลงนั้นมันดังก้องอยู่ในหูของฉัน นั่นแหละครับก็คือคอมเมนต์ของชาวเกาหลีบางส่วนนะครับที่มีต่อ LISA BLACKPINK ก็มีทั้งฝ่ายชื่นชมแล้วก็ฝ่ายดราม่านะครับดราม่าส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของป้ายญี่ปุ่นใน เอ็ม วี นะครับซึ่งเกาหลีเขาไม่ต้องการให้มีป้ายญี่ปุ่นใน เอ็ม วี ของลิซ่าแต่ทั้งนั้นเพลงก็ชื่นชมเยอะเหมือนกัน ส่วนมากจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าได้ฟังซ้ำสองสามรอบจะรู้สึกติดกับเพลงนี้มากนะครับตอนเนี้ยเหมือนกันเวลาที่เราได้ยินในแอปพลิเคชัน TikTok แล้วก็โซเชียลต่างๆเนี่ยมันก็วนเวียนอยู่ในหัวของเราทั้งวันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเพลงที่ดีเพลงหนึ่งของลิซ่านะครับและกระแสของเกาหลีก็เป็นดังที่พูดคุยกันในคลิปนี้ หากคุณชอบใจอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้แจ้งเตือนท่านในทุกๆคลิปที่แอดมินอัปเดตข่าวสารไปจะได้ไม่พลาดกันวันนี้ไปกันแล้วครับ สวัสดีครับ